รื่องน้องหมากับน้องควายไม่ถูกกัน อันนี้คือเลี้ยงพิทบูลนะคะ กับพี่ควายนะคะ พิษควายนะคะ พิษควาย <laughs> นั้นก็ไม่ถูกกันเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ถ้าตอนนี้ก็คือแบบอารมณ์แบบ เธอก็8 ปีจะ9 ปีแล้ว เธอก็จะมีความแบบ เจ้าถิ่นจะน้อยลง เธอก็จะไม่ได้ดุเหมือนแต่ก่อนที่จะต้องไล่ฟาดฟันน้องควายอะไรประมาณนี้ไม่ ตอนนี้ก็จะแบบเหมือนแอบขู่เบาๆ มองได้มองด้วยหางตา แต่น้องควายเนี่ยพร้อมแล้วค่ะ พร้อมเอาจริงมากเลยค่ะ นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆยามเย็น ยามเย็นหลังบ้านนะคะ ทุ่งนาเขียวขจีนะคะ ต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้วเห็นไหมคะ อากาศดีๆ ต้องมีสายจูงค่ะ ถ้าไม่มีสายจูงเกิดมีหมาตัวอื่นผ่านมา มันก็จะไม่ดีกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าลูกเราก็ค่อนข้างร้ายค่ะ นี่นะคะ น้องควายก็จะเป็นแบบ จูงยากค่ะ ตัวเนี้ยจูงยากมากเลย พี่ป้องเนี่ยจะจูงยากสุดแหละตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย พี่ป้องจูงยาก เพราะว่าเขาจะมีความแบบ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง เดี๋ยวนะคะทำการ มัดหมานิดนึงนะคะ ดูหมาเรานะคะ สักครู่นะคะทุกคน ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตจะเก็บหมานะคะ กับน้องควายนะคะ ยืมแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปหาควายใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้อยู่เฉยๆก่อนลูก ขอแก้เชือกให้พี่ป้องก่อน แก้เชือกให้แป๊บหนึ่งค่ะ พี่ป้องขา พี่ป้องขา เออ น่ารักไหมคะ ด้วยความตาขนตายาว อวบอวบอุ้มอุ้ม ไปไหนแล้วลูก ไปไม่ได้ ห้าม ห้ามเลยตอนนี้ นี่นะคะ ด้วยความที่เราอยู่กึ่งกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นควายเผือกนะคะ ตัดภาพมาอีกฝั่งนะคะ หมาเผือกค่ะ หมาเผือกเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มตั้งป้อมแล้วค่ะ คือเขาไม่ถูกกันเท่าไหร่แน่ อย่านะคะ อย่านะคะ นั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะ อย่านะคะ ฟูหยุดนะคะ เห็นไหมคะ จะมีความแบบเลิกลักนิดนึงนะคะ ส่วนนี้ก็หาใช่ยอมนะคะ ไม่ใช่จะยอมนะคะ เราจะมาดูมวยคู่เอกวันนี้นะคะ เราจะได้ไปส่งโรงพยาบาลเหมือนเดิมไหมคะ ครั้งที่แล้วโดนอีกตัวหนึ่งค่ะ เย็บไป7 เข็มโดนควายคว่ำเขาใส่ ทิ่มกลางหลังฟู่เลยค่ะ แล้วถามว่าเธอเข็ดไหมไม่เข็ดค่ะ เธอมีความแค้นอยู่ ส่วนนี้นะคะ ทำตาหวาน นี่นี่จมูกบาน ฟูนั่งลง นั่งลง นั่งรอ ใช่ นั่งรอก่อน หนูนั่งรอก่อนลูก นี่ไม่ยอม นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็อยากให้พาเดินเหมือนกัน คือด้วยความอยู่เป็นสายกลางอะ คือคนกลางอาจจะค่อนข้างลำบากใจนิดนึงค่ะ เพราะว่านี่ก็ลูกชายสุดที่รัก นี่ก็ลูกสาวที่ไม่เคยยอมใครเลยค่ะ เดี๋ยวจะถูกแบบนั้นนะคะ คือขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ ลูกสาวเราจะไม่ประจานลูกสาวเรานะคะ ลูกสาวเราเข้าห้องน้ำอยู่ ป้องครับ ป้องครับ คนหล่อนะครับ เป็นควายตัวเดียวในฝูงที่ทรงเนี้ย ทรงเนี้ย ซึ่งไม่มีในบ้าน มีทรงนี้ตัวเดียว มีทรงเดียวเลยอะ ไม่รู้หลุดมาได้ยังไง ไปเอาพันธุ์มาจากไหนไม่รู้ เพราะว่าปกติควายจะเป็นแบบทรงตรงสั้นๆอะ มีตัวเนี้ยที่หลุด QC มา ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหน ไปเอาพันธุ์มาจากไหนไม่รู้ มีอยู่ตัวเดียวจริงๆนะ มีคนมาขอซื้อ 100,000 ไม่ขาย เลี้ยงกันไปอยู่อย่างเงี้ย ดูความหน้าตาดีของลูกเรานั้น ป้องคะ ขอจับหน่อยค่ะ ขอจับหน่อยได้ไหมคะ ไง อะไร ด้วยความอิจฉานะคะ ก็จะมีความอิจฉาริษยากันเล็กน้อยนะคะ นั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะ อย่านะคะลูก อย่านะคะ โอ้ นั่งเฉยๆลูก อันนี้ก็ไม่ยอมนะคะ นี่ก็อยากให้เราเล่นด้วยเหมือนกัน ป้อง ป้อง วิว วิว ไม่ได้ ใจเย็นๆลูก พี่น้องกัน อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย เราจะต้องรักกัน ซึ่งทำไม่เคยได้เลยสักครั้งหนึ่ง ทำไม่ได้จริงๆ มีใครเลี้ยงหมากับเลี้ยงควายแล้วเขารักกันบ้างไหม คือนิ่มบอกเลยว่า ไม่รัก ยังไงก็ไม่รัก ด้วยความที่หมามาก่อนด้วย ถ้าควายมาก่อนอ่ะ ก็จะอีกเรื่องนะ คือก็จะมีความไม่สนใจใยดีกัน แต่ตราบใดที่มาพร้อมกันเนี่ย เราก็คิดยากลำบากจิตมากเลย แน่ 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 เผลอไม่ได้ ละสายตาไม่ได้ โฟ นั่งดีๆ เด็กหญิงอาฟูตอนนี้ 8 ขวบเกือบจะ 9 ขวบแล้ว ปีใหม่นี้เธอก็จะ 9 ขวบแล้วค่ะ ทุกคน ดีๆนะ ลงไปได้คลองนะ ลงไม่ได้ ไม่ลง ขึ้นมา นี่ก็จะ 9 ขวบแล้ว อันนี้ก็คือแก่แล้ว หนูขึ้นมาลูก ขึ้นมา ใช่ ส่วนนู้นก็คือถามเขามาแล้วนะ เขาบอกว่าพี่ป้องอะ อายุ 6 ขวบละ ปีเนี้ย อยู่ด้วยกันปีหนึ่งก็ 6 ขวบแล้วล่ะ นั่งลงโฟ นั่งลง โฟ นั่งลง ดูนะคะ ทุกคน ทุกคนว่ามันจะเกิดศึกไหมคะคืนนี้ โฟ นั่งลงลูก เออ นั่งเฝ้า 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 เฝ้าดิ เฝ้าเขาไว้ เออ เฝ้าเขาไว้เลยนะ เดี๋ยวป้องหนี เนี่ย คือบอกแล้ว เขาไม่ถูกกัน สวัสดีค่ะ ธรรมชาติยามเย็นบ้านเรานะคะ ต่างจังหวัดบ้านเรา ก็สวยอยู่นะคะ อากาศกำลังเย็นค่ะ แถวนั้นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ที่นี่เย็นแล้ว แน่ ป้อง อย่านะ เนี่ยค่ะ คือเจาะจมูกแล้วก็อยู่ด้วยกัน ตอนนี้คือนั่งวัดใจกันอยู่ ระหว่างลูกชายคือน้องควายเผือกค่ะ ลูกสาวคือ เนี่ยค่ะ พิทบูล เธอไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ค่ะ <laughs> นั่งวัดใจกันอยู่ คือตอนเย็นแล้วก็คือพาต่างคนต่าง เขาเรียกว่าอะไร พักผ่อนยามเย็น ก็คือจะพาออกกำลังกาย น้องควายก็คือเข้าหลักแล้ว เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือกำลังหางบสร้างกระท่อมให้น้องอยู่ แต่ตอนนี้งบยังจางอยู่ค่ะ เอาเงินไปรักษาหมาหมดแล้ว <laughs> เลยก็ต้องแบบอยู่อย่างนี้ไปก่อน ลูกอยู่ใต้ต้นไม้ไปก่อน ก็ถือว่าร่มเย็น ได้ร่มอยู่ ได้ร่มอยู่ แต่ว่าจริงๆก็คือมีโครงการว่าจะทำกระท่อมให้น้องคนละหลังสามตัว แต่เผอิญหมาเข้าโรงพยาบาลซะก่อน ก็เลยเอาเงินไปรักษาหมาหมด พอตอนนี้ก็เลยคือน้องก็ต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนค่ะ <laughs> เออ เราคิดซะว่า เราอยู่แบบ outdoor นะลูกเนาะ เปิดโล่ง บ้านเปิดโล่ง แต่ฝนตกก็คือ น้องควายอ่ะจะชอบน้ำมากกว่าน้องวัว น้องควายจะทนกว่า แต่ถามว่าดีไหม <laughs> ก็ไม่ค่อยดีค่ะ แต่ว่าทุนทรัพย์ในการสร้างกระท่อมยังต้องรออีกนิดนึงค่ะ ต้องรออีกนิดนึง เราอยากทำทุกอย่างเลยตามที่เคยมีคนแนะนำว่าให้สร้างกระท่อมให้น้อง คืออยากสร้างมากเลย แต่เผอิญน้องหมาป่วยก่อน แล้วน้องหมาป่วยไปก็ใช้เงินไปเยอะมากเลยค่ะ ลูกสาวของตัวนี้แหละ น้องไมอาที่ป่วยเป็นมดลูกอักเสบ แล้วก็ติดเชื้อภายใน แล้วก็เสีย รักษาไปคือแบบหมดไปเยอะ แต่น้องไม่รอด คือใจน้องอะสู้มาก แต่ร่างกายน้องไม่ไหว ก็เลยแบบพักทุกโครงการอะ ทุกคนก็เลย น้องควายก็ยังไม่ได้กระท่อม ไอ้ตัวนี้ก็จะไปทำหมัน หมอบอกว่าไม่แนะนำค่ะ ลงน้ำไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว ป้องลงตรงนั้นมันตื้น โอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว อ่ะ เนี่ย ไปอยู่ในน้ำแล้ว เราก็จะไปแล้วเหมือนกัน จะไปไหน ไม่ต้องเลย นั่งลง นั่ง ใช่ ยามเย็น น้องควายเล่นน้ำ เห็นไหมคะ เห็นในหลืบไหมน้องควายเล่นน้ำอยู่ ส่วนแม่อาก็อย่างที่เห็นค่ะ อยากจะไปเล่นน้ำกับเขา จริงๆไม่ใช่เล่นนะคะ คือเขาเคยวัดกำลังกันมาแล้ว น้องควายกับน้องหมาเนี่ยคือพิทบูจะมีข้อเสียอยู่อย่างคือเวลาเขากัด เขาจะล็อก แล้วก็จะค้าง แล้วควายอ่ะเขาสูงใหญ่กว่าใช่ไหมไอตัวก็ลากติดกัดหนังเขาไปอ่ะคือแบบกัดติดไปเลยอ่ะห้อยไปกับตัวเขาเลยอ่ะตอนนั้นนะที่พาหมาเนี่ย ตรงนี้ค่ะตอนที่โดนเย็บตรงนี้7 เข็ม คือโดนทิ่มอ่ะไปเลย เขาทิ่มไปเลยอ่ะคือเราก็งงใจมากเลยลูกเราอ่ะไปเก่งอย่างนั้นได้ไง แล้วควายอะลากไปประมาณสักเกือบครึ่งโลอะลากน้องหมาไปอะคือน้องหมามันไม่ยอมคายออกใช่ไหมพอไม่คายออกปุ๊บอะมันก็กัดดูสภาพดูสภาพ ดูใช่เนี่ยค่ะ คือเขาอะไม่ยอมปล่อย ก็ลากกันไปอะเป็นครึ่งโลอะคือเราแบบเราก็วิ่งตามไปกรี๊ดไปอะใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้นอกจากกรี๊ดอะกรี๊ดก็วิ่งตามอะตอนนั้นนะอะไรก็แบบในใจนี่คือแบบหลวงพ่ออะไรศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือบนหมดอะคือแบบขอให้หมารอดขอให้ควายไม่เป็นไรขอให้หมารอดอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วคือไม่ต้องห่วงควายเลยค่ะ ควายไม่ระคายผิว ต้องห่วงหมา เพราะว่าหมาเราอะตัวเล็กกว่า แล้วเธออะห้าวไงแล้วเธอโดนทิ่มไปใช่ไหมโดนตรงนี้ไปนี่เย็บแบบนี้เลย คุณหมอยังงงอะคุณหมอบอก ไปทำอย่างนั้นได้ยังไงคะคือน้องกัดให้เห็นเลยเหรอคะใช่ค่ะเนี่ยรีบวิ่งมาเลยรีบพามาเลยแล้วโรงพยาบาลนะไม่ใช่ใกล้ๆนะโรงพยาบาลสัตว์ทีต้องเข้าไปในตัวเมืองอะบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดไงออกมาแบบต่างจังหวัดแล้วอะก็คือต้องเข้าไปประมาณ30 กิโลอะแล้วน้องหมาเลือดโซกไปเลยอะเราก็แบบใจก็ไม่ดีละโอ้โหลูกเรา มันไม่ได้รักชีวิตมันเลยตอนที่มันวิ่งกัดเขาใส่เขาอะแล้วคือเขาแบบถ้ายิ่งแบบได้กลิ่นเหมือนเขากัดติดไปแล้วเขาได้กลิ่นเลือดใช่ไหมเขาก็จะแบบมีแรงฮึดอะโป๊ะจ๋านี่ทุกอย่างดีหมดยกเว้นนิสัยนี่แหละแต่กับคนนะแปลกนะพิทบูเนี่ยกับคนเนี่ยแบบรักทุกคน มีความแบบแน่ไม่เอาไม่เอานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวพากลับบ้านนะเดี๋ยวพากลับบ้านนะไม่ชอบใจเขาไม่ชอบอะไรที่เป็นคนอื่นอ่ะนี่แหละทำไมคนอื่นเขาเลี้ยงแบบดีมากเลยไอ้เราไม่เคยฝึกให้กัดไม่เคยฝึกให้อะไรเลยนะแต่น้องอ่ะเลือกที่จะเป็นเองอ่ะตอนเด็กๆอ่ะเขาเป็นลูกตำรวจด้วยนะก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับเราเขาไปอยู่ในสนามยิงปืนด้วยนะเขาไม่กลัวลูกปืนเลยนะ ไม่เคยกัดคนค่ะ แต่น้องเคยกัดควาย น้องเคยกัดควายแล้วไปโดนควายคว่ำเขาใส่ ไปเย็บมา 7 เข็มค่ะ แต่ว่าคนไม่เคย คนนี้ก็คือแบบ น้องก็จะแบบถ้าพระอาทิตย์ตกดินก็คือ ไม่มีใครกล้าเข้าบ้านอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นข้อดีของน้องนะคะถึงน้องเฝ้าบ้านได้ดีค่อนข้างดีเลยอะ คือไม่มีใครกล้าเข้า เพราะว่าพิทบูเนาะด้วยความเป็นชื่อของเขาเนาะ แต่กลางวันเนี่ยคือต้อนรับแขกค่ะ เชิญแบบ โอ้โห กระดิกหางไปหาเขามากเลย แต่ถ้าหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็คือไม่แนะนำค่ะ ไม่แนะนำเลย อ่ะลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลงคนสวยนั่งลง เออ นั่งพักลูกนั่งพัก นั่งพัก นั่งพักนะ เนี่ย เห็นไหมคะ ความดูกะดูฟันเขานะ ฟันเริ่มผุไว้ฟันเริ่มผุไว้ ไม่ใช่ค่ะ ไปกัดท่อนไม้มาเมื่อกี้นี้ <laughs> ต้องเลี้ยงค่ะ ที่คนเขาบอกว่าน้องดุอะ น้องผมไม่เคย จริงๆ ขอมือได้นะคะ แต่จะให้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งโป๊ะขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ สาว สาว มา ขอมือหน่อย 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 ตอนนี้ไม่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีอารมณ์แล้ว ตอนนี้จะไปหาควายแล้ว อ้าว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  ตอนนี้อยากไปหาควายแล้วตอนนี้ วันนี้เราจะต้องไปก่อนนะคะ เพราะว่า น้อง จะกลับบ้านแล้วค่ะ มืดแล้วด้วยพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>